อาทิตย์นี้เราออกมาเที่ยวบางกระเจ้ากันค่ะ ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้หลักสี่รีวิวกลับมาอีกแล้วนะคะ อาทิตย์นี้เราออกมาเที่ยวบางกระเจ้ากันค่ะ ตอนแรกเนี่ยเรา plan ว่าเราจะเปิดคลิปอาหารเช้าที่ร้านบังหมัดนะคะ เป็นร้านข้าวหมกไก่ที่เขาแนะนำกันในย่านนี้ แต่ปรากฏว่าเมื่อกี้ขับไปถึงแล้วร้านปิดค่ะ จะเปิดอีกทีวันอาทิตย์ ซึ่งวันนี้วันที่เรามาเป็นวันศุกร์นะ ใน Google Map เนี่ยไม่ได้แจ้งว่าวันศุกร์หยุด แต่คิดว่าเขาน่าจะมีธุระอะไรสักอย่างค่ะ เดี๋ยววันอาทิตย์เราจะกลับมา ร้านบางหมัดกันอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะนอนที่บางกระเจ้า2คืนค่ะ ยังไงเดี๋ยวร้านแรกนะคะ เราจะไปกินข้าวหน้าเป็ด ร้านอะไรเดี๋ยวไปดูกัน ร้านนี้เขาก็แนะนำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ
ซึ่งร้านแรกที่เราจะพามากินก็คือร้านแปะเฮงเป็ดย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน
เป็ดน่ากินมากๆเลยค่ะ
ทานอะไรให้น้องรับที่โต๊ะทีเดียวเลยนะคะ
ซึ่งน้ำจิ้มที่ให้มาอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำจิ้มอะไรนะคะเป็นเหมือนน้ำพริกเผาค่ะ
โอ้น่ากินด้วย น้ำพริกเผาเนี่ย
กินกับอะไรนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวไงใส่ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ กินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวงข้าวหน้าเป็ดนี่ซีอิ๊วดำขาดไม่ได้ ตอนนี้เป็ดของเรามาแล้วค่ะ เป็ดน่ากินมากเลยตอนนี้150 บาทนะคะ มีทั้งเป็ดย่างและเป็ดพะโล้ในจานเดียวกันค่ะก็คือส่วนเราเป็นสายกินข้าวไม่ค่อยกินกับข้าว
เมนู ปีกเป็ด เยอะไปไหมนะอ้วน
อืม
ห่อกลับบ้านได้หรือเปล่านะ
อืมปีกตุ๋น
กินแล้วยาวไปถึงเย็นเลยนะมื้อเช้าเนี้ย เยอะมาก อันนี้เป็นเมนูน้ำดื่มนะคะ ส่วนเมนูเป็ดก็จะเป็น ตามข้างบนนี้เลย ปีกจะแบบว่าไม่ได้ร่อนมากนะคะ ยังแบบ ต้องใช้แรงในการแบบเอาออกจากกระดูกอยู่ ส่วนน้ำจิ้ม พะโล้ที่ให้มาเป็นเหมือนแบบ น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวค่ะ นี่ค่ะปีกเป็ด น้ำจิ้มแซ่บอร่อยออกหวานอมเปรี้ยว เราสั่งเป็น ชามะนาวมานะคะ เจียวถั่วพึ่งที่รักน่าจะชอบอะที่รักลองชิม มะนาวแท้
กินเป็ดเสร็จแล้วก็มาหาร้านกาแฟนั่งชิลค่ะ เพราะว่าเรามาถึงแต่เช้าเลยนะ แต่โรงแรมเราให้เช็คอินบ่าย 2เราก็เลยเลือกร้าน The Ozone ค่ะ มาดูกันนะว่าภายในร้านเป็นยังไงบ้างค่ะ
สงบหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ดันมาแล้วเจอกองขายอะไรก็ไม่รู้พอดีค่ะ จักรยานสามล้อด้วยซึ่งตอนที่เราขับเข้ามาที่จังหวัดนี้ค่ะเราก็เห็นว่ามีสามล้อเยอะแยะเลยยังใช้อยู่ตามถนนนะคะ มีปลาคาร์ฟด้วย เท่าที่เห็นในเน็ตอะค่ะตรงนี้สามารถแบบแช่เท้า ไม่ใช่แช่เท้าสินั่งดูปลาคาร์ฟแล้วก็กินกาแฟได้ด้วย วันนี้ที่เรามาเป็นวันศุกร์นะคะที่ร้านก็เลยจะแบบเงียบๆนิดนึงท่าทางจะมีคนชอบมุมนี้ถ้านั่งได้
เออดีเนาะ
ถ้าอ้วนนั่งอ้วนน่าจะตกลงไปเลยอ่ะ
เออนั่งดีกว่า
อ้วนอยากตกลงไปเงี้ยเหรอ อ้วนตามเขามาให้ทันสิ อันนี้ก็เป็นเมนูกาแฟนะคะ มีคนบอกว่าจะไม่กินกาแฟจะกินชา
ได้กาแฟแล้วก็มาหามุมสงบสงบนั่งชิลกันค่ะ ในนี้มีซุ้มให้เลือกนั่งกันได้เป็นแบบส่วนตัวนะคะ มีพัดลมให้ด้วย ก็จะเป็นเหมือนเขาทำคลองขึ้นมาค่ะ ตรงนี้ก็นั่งห้อยขากินกาแฟได้ชิลๆเลยนะคะ มีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ส่วนกาแฟเราเลือกกินคาราเมลมัคคิเอโต้หวานน้อยนะคะ รสชาติกาแฟที่นี่ดีทีเดียว กาแฟเข้มแล้วก็หวานกลมกล่อมกำลังดีไม่หวานจนเกินไปค่ะ ชอบมากๆ มีจุดให้เดินเล่นชมวิวได้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็มีเรือให้พายด้วยค่ะ การพายเรือไม่ต้องกลัวนะ เพราะน้ำเขาไม่ได้ลึกเลยค่ะ น้ำตื้นอยู่นะคะ พายเรือได้ ถ้าล่มก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าน้ำตื้นไม่ต้องกลัวจมค่ะ แล้วก็มีซุ้มให้เราเดินถ่ายรูปไปได้เรื่อยๆ พอเดินไปจนสุดซุ้มก็จะเจอน้องเป็ด น้องห่าน น้องห่านสิน้องไม่ใช่น้องเป็ด น้องห่าน แล้วก็น้องนกยูง น่ารักทีเดียวค่ะ
ทุกคนระหว่างที่เรานั่งกินกาแฟกันอยู่ เราเจอสิ่งนี้ ประเด็นคือตัวอยู่ไหนอะเนี่ย
นั่งไปเพลินๆก็ถ่ายรูปแก้เบื่อกันซะหน่อยนะคะ ไหนๆเขาก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะแล้ว
ค่ะ อันนี้ก็คือที่พักที่เราจะมาพักคืนนี้นะคะ บ้านบ้านบางกระเจ้าค่ะ ดูวิวรอบๆนี้นะคะ ร่มรื่นมากๆเลย ตรงนี้จะเป็นส่วนของจักรยานที่ให้ยืมนะคะ สามารถปั่นในรอบๆนี้ได้ ได้ยินเสียง ธรรมชาติ มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะแยะเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นโซนร้านอาหารของที่พักนี้นะคะ บ้านบ้านบางกระเจ้า วิวจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้เลย เดี๋ยวเย็นนี้เราจะพามานั่งกินข้าวตรงนี้นะคะ กินข้าวชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา อันนี้คือบ้านพักของเราค่ะ
ค่ะเราเลือกบ้านพักเป็นบ้านพักทรงไม้นะคะของที่บ้านบ้านบางกระเจ้าค่ะจะเป็นห้องเล็กๆน่ารักมีคลองผ่านด้านหน้านะคะซึ่งตอนกลางคืนน้ำขึ้นก็จะ มีน้ำไหลอยู่แต่พอตอนเช้ามาน้ำลดนะคะน้ำก็จะค่อนข้างแห้งแต่ว่ายังมีน้ำไหลอยู่ค่ะในห้องพักก็จะมีห้องนอนห้องอาบน้ำนะคะแล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกทั่วไปมีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะตรงนี้ น่ารักทีเดียว
เย็นนี้ด้วยความขี้เกียจค่ะ เราก็เลยจะกินข้าวกันที่ร้านอาหารของที่พักของเราที่ร้านบ้านๆนะคะ อันนี้ก็คือด้านล่างชั้นมุมห้องน้ำนะคะ มีมุมถ่ายรูปด้วยน่ารักมากๆเลย นี่ก็เป็นทางเดินขึ้นไปบนร้านนะคะ ร่มรื่นเห็นไหมร้านแต่งน่ารักมากๆเลยค่ะ ขึ้นมาก็จะเจอเมนูแนะนำของทางร้านนะคะ
วันนี้กินอะไรกันดี กุ้งซอสมะขามก็น่ากินเนาะ แต่ว่าพ่อบ้านไม่กินกะปิแหละ อยากลองกินมากเลยผักบุ้งผัดกะปิ น่าจะอดกินกะปิแน่ๆพ่อบ้านไม่กิน บรรยากาศภายในร้านอบอุ่นเหมือนกินข้าวที่บ้านนะคะ กินข้าวที่บ้านเพื่อนอะไรแบบนี้ แล้วก็ด้านหน้าก็เราพามาแล้วเมื่อตอนช่วงบ่ายโนที่เช็คอินเข้ามาก็จะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นเมนู
กุ้งทอดซอสมะขาม
โอ้ย ดูแล้วอาหารน่ากินเยอะแยะเลย ใช่เต้ยก็เล็งกุ้งซอสมะขามไว้จ้ะ ถ้ากินเบียร์เราจะต้องกินไส้กรอกหรือเปล่านะ
กินเว้ย
อุ้ยเมนูแบบ เยอะแยะหลากหลายมากๆเลยอ่ะ
ไอ้หมูกรอบ
นี่ก็คือรวมเมนูของคนที่โหยของทอดนะคะ บ้านนี้กินกับข้าวอะไรงง ปกติเราไม่ค่อยสั่งอะไรแบบนี้เลยนะ รสชาติอาหารของที่บ้านบ้านบางกระเจ้าค่ะ ก็อร่อยได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็สะอาดมากเลย ลมเย็นสบายด้วยนะคะ นั่งกินข้าวจิบเครื่องดื่มไปชิลมากๆเลยค่ะ ลมเย็นมากจริงๆ วันนี้ขอปิดคลิป Day 1 ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวอะไรที่บางกระเจ้าต่อ อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย